ตึงดึงตึงตึงดึง เหมือนใบไม้ใบเดียวว้าวบ้านึกว่าอีทวงฟรายครับนะนักเรียนดูหำครูเทพอ่าถูกละโอเคนะครับวันนี้ครูเทพจะมาแหย่ไข่มดแดงให้นักเรียนดูนะดูนะนักเรียน โอ้ย ครูเทพก็เหนื่อยนะวันนี้เนาะ แต่ครูเทพต้องมาเพื่อนนักเรียน เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ โอ้มันมันสดมันสาวน้อยโอ้มันไม่สาวน้อย มีการแหย่ไข่มดแดงนะแล้วตื้นๆทำอย่างนี้นี่นี่ว่าหังความว่ะ ว้าย นักเรียนครูเทพอายจังเลยมันไม่มีไข่ไหม โอ้ยบ้าบอยคอยหอพอก <laughs> แต่ก็ดูนักเรียนนะอันนี้ก็เรียกว่าการแบบ test test นะครับไม่ยอมไม่เอาจริงนะ ดูดูดูมันคือการ test นะครับ โอ้ โอ้ เสียบหลุดเสียบหลุดตั้งแปดเก้าที ตกใจตื่นมาปวดฉี่ โอ้ เสียดายจังเอาคือเอาอย่างท่าน นักเรียนดูนะนักเรียนนะ นักเรียนนำไปใช้เป็นชีวิตประจำวันเขาเรียกว่าเอาไปนำไปใช้ไปปรับปรุงใช้ได้นะนักเรียนนี่แหละวิธีแหย่ไข่มดแดงนี่เพราะว่าครูเทพเรียนมาโอ้ โอเคนะครับนะเรื่องต่อไปนักเรียน นักเรียนดูหำครูใต้ ให้ระบาด โอ้ต้นนี้มันน่าจะไม่มีไข่นะครับผมว่าเนาะ โอ้ เสียใจถูกว่ะ โอเคนะครับนะเราจะเอ๊ะเราอ่านี่มันจะมีรังหนึ่งอยู่ข้างในนะเราจะลองเสียบดูนะครับเนาะ ว่ามันจะได้จะโดนโอ้มันไม่ได้หากันยังไงได้แค่คำบดแดงนี่เนาะ แล้วต้นละต้นโอ้ผมไปจากบอกเลย ต้นไหนมีไข่ถ้าไปเจอต้นไหนเคยมีไข่มันก็ต้องมีเลยครับเนาะ อันนี้ผมซาวดาวเอามันจะรู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้นี่ เขาเรียกว่าซาวดาวเนาะ โอ้นี่ข้างหนึ่ง โอ้ นักเรียนดูนะ นักเรียนดูหำครูต้อย ดูได้นักเรียนนะดูนะ โอ้ยเอาพี่แง่อยากเลย โอ้ โอ้ มันสาวเนาะ โอเคเราผมว่าเราก็พอก่อนนะมันไม่หมาแล้วอะไรมันไม่มีไข่เนาะ โอ้ผีห้างหนึ่งครับผีห้างหนึ่ง ว้าวโธ่ นี่ครับตาร้ายตาดีได้ตาร้ายเสียครับน้องเนี่ย นั่นเด้นั่นเด้ มันมันเด้ออยู่ปูเอ้ยคู่เทียบเดียวไปก่อย โอ้ ดูแล้วสึกเป็นไข่ผักนักเรียน ดูควบๆเลย โอ้ โอเคนักเรียนเราจะมาดูมาลุ้นมาเชียร์มาชมด้วยกันนะครับว่าจะได้จะโดนหรือเปล่าเนาะ นี่ครับนักเรียนลุ้นนะนักเรียนครูก็ลุ้นใจจะขาดอยู่แล้วนี่ อ่าผมบับเท่าไหร่ หันละเป็นไดครับโอ้เฮียเท่าไหร่ นั่น นักเรียนดู นักเรียนดูหำครูเทพ ทำทะลามทะลามทำทามกูจะอ้าได้จริงๆครับได้อยู่ได้อยู่เห็นไหม อ่านักเรียนดูไว้นี่โอ้ทำโอ้แต่ว่าคือไงผักหลายท่าน <laughs> โอเคนะครับนี่การสาธิตนะครับยังไม่เอาจริงนะรู้เรื่องนะนักเรียน